สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 นะครับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้นะครับครูจะให้นักเรียนไปสำรวจต้นไม้หรือว่าพืชที่อยู่รอบๆบริเวณบ้านของนักเรียนนะครับ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปสำรวจนะครับ ครูก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ บอนสี บอนสี ลิ้นมังกร ลิ้นมังกร มะกรูด มะกรูด กล้วย กล้วย ตะไคร้ ตะไคร้ กะเพรา กะเพรา ใบเตย ใบเตย คุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสาย ข้าหลวง ข้าหลวง สับปะรดสี สับปะรดสี โกศล โกศล ลิ้นกระบือ ลิ้นกระบือ ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับ มาสำรวจนะครับในบริเวณบ้านของนักเรียนมีต้นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจพร้อมๆกันนะครับ ไปเลยครับ